นี่ทอดปลาอีโต้ไปข้างๆก่อน เกือบสุกแล้ว นี่เป็นหน้าปลาอีโต้ พร้อมน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้ม สูตรเด็ด กับแก้มวันเถียงเถียง กินนุกนุก อยากซีเรียส นี่ หอมลุยเลย น้ำมันพืชไม่ต้องใส่มากเปลือง อุ้ยลูกตาเด่นมาแต่ในหลาวนะ กับแก้มวันเถียง กินกับข้าวสวยร้อนๆพี่น้องเออร้อยครับ โอเคครับโอเค ลงน้ำเดี๋ยวเพื่อนมันจะเกลียดเอา